เขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้นถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่าแบ่งกันคนละ50แบ่งกันคนละ50
ท่านนายกรักชาติ หรือท่านนายกรักพ่อ ท่านนายกเห็นความสำคัญของชาติ หรือท่านนายกเห็นความสำคัญของพ่อ ระหว่างผลประโยชน์ของชาติ นายกจะเลือกอย่างไร
ผมจะไม่วันเอาทรัพยากรของชาติ มาแลกกับเส้นเขตแดน ผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทย เส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้นครับ ผมจะไม่มีวัน
เรียกได้ว่ากระแส save เกาะกูดจังหวัดตราดกลับมาเป็นประเด็นที่กำลังพูดถึงกันอย่างมากในขณะนี้ ภายหลังมีรายงานว่ารัฐบาลแพทองธารชินวัตรเตรียมจะเริ่มเจรจากับกัมพูชาอีกครั้ง เพื่อสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินอกชายฝั่ง บนความหวังปลดล็อกขุมทรัพย์น้ำมันก๊าซธรรมชาติ มูลค่ากว่า 10 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นหนึ่งใน 10 เป้าหมายเร่งด่วนของรัฐบาลชุดนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ ทางนักอาจารย์อุไรวรรณเอกพันธ์หรือครูแหม่ม ผู้บริหารโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์จังหวัดสงขลาก็ได้ออกมา save เกาะกูด วัดใจนายกรัฐมนตรีถามชัดว่าจะทำเพื่อชาติหรือทำเพื่อใคร พร้อมส่งกำลังใจให้กับท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน หลังประกาศชัดจะไม่มีการแบ่งเขตแดน หรือทรัพยากรของไทยให้กับชาติใด รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามจากคลิปนี้กันครับ
กำลังร่าง กฎหมาย น้ำมันสำรอง ของประเทศที่ไม่เคยมีและจะต้องมี แล้วก็จะเอามา ดูแลเรื่องราคาน้ำมันต่อไป
เป็นกำลังใจให้กับท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกันให้มากๆนะคะ เพราะท่านทำงานหนัก แล้วก็แต่ละงานที่ท่านทำมีผลนะคะ เกี่ยวข้องสะท้อนกลับมาที่ความเป็นอยู่ของคนไทยทุกคน เราคงทราบดีนะคะว่าท่านต้องข้ามเคร่งนะคะกับงานพลังงาน ซึ่งไม่มีใครทำถูกทิ้งไว้ถึง 50 ปี มันเป็นเรื่องที่ยากท้าทายแล้วก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ มันต้องอาศัยทั้งมีความรู้และไม่เกรงใจใครตลอดจนความรู้ความสามารถ เราโชคดีที่ท่านเป็นอดีตผู้พิพากษา ท่านจึงสามารถที่จะร่างกฎหมาย เพราะเรื่องพลังงานเนี่ยเราไปผูกพันนะคะ และเสียเปรียบในเรื่องกฎหมายไว้มาก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้กฎหมายนะคะ ไปแก้ไขกฎหมายนะคะ ที่เราติดพันบ่วงตัวเราเองไว้ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ต้องมีงานด่วนนะคะ แซงหน้ากันขึ้นมาอีก ในเมื่อนะคะ คุณทักกี้เนี่ยเมื่อกลับมาเนี่ยเขาประกาศนะคะว่าเขาจะนะคะแบ่งผลประโยชน์ในที่ดินที่เขาเรียกว่าทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย 50-50
เขตทับซ้อน เขตทับซ้อนตรงนั้นถ้ามีทรัพยากรอยู่ ก็ถือว่าแบ่งกันคนละ50แบ่งกันคนละ50
เขาพูดได้มาอย่างไรคะเขาเอาความรู้มาจากไหนคะว่ามันทับซ้อนกันว่ามันทับซ้อนกันทั้งที่ในสนธิสัญญาอินโดจีนเนี่ยนะคะฝรั่งเศสนะคะได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรในข้อที่2แล้วว่าดินแดนนะคะที่ไปทางภาคตะวันออกรวมไปจนถึงเกาะต่างๆนะคะอันดินแดนนะคะที่ไปทางภาคตะวันออกรวมไปจนถึงเกาะต่างๆให้เป็นของสยามโดยทั้งสิ้นวันนี้เนี่ยนะคะคุณกำลังถือว่าอันนี้เป็นวาระเร่งด่วนที่จะต้องทำเพราะว่าผลประโยชน์ระหว่างพี่น้องสองประเทศกับผู้ชายนะคะคนที่ควรอยากให้ทุกท่านให้กำลังใจนั่นก็คือท่านพีระพันธุ์ว่านะคะท่านก็ประกาศเช่นเดียวกันว่า
ผมจะไม่มีวันเอาทรัพยากรของชาติ มาแลกกับเส้นเขตแดนครับ ผลประโยชน์ของชาติความเป็นไทยเส้นเขตแดนของไทยอาณาเขตประเทศไทยเป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้นครับผมจะไม่มีวันครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นกำลังใจนะคะให้ท่านพีระพันธุ์แต่คุณเชื่อนะคะว่าความเป็นคุณพีระพันธุ์ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถโดยเฉพาะทางด้านกฎหมายความเป็นคนจริงซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนและประเทศชาติท่านต้องพยายามทำอย่างที่สุดเพื่อคนไทยแน่นอนเพราะฉะนั้นพวกเราจะเป็นกำลังใจส่วนอีกฝ่ายที่จะเอาเกาะกูดไปแบ่งผลประโยชน์กัน 50-50 ท่านนายกคะนะคะคุณพ่อเนี่ยนะคะก็มีคดีมากมายนะคะหลายคดีต้องหลบลี้นะคะหนีไปจากประเทศไทยนานถึง17ปีด้วยคดีทุจริตล้วนๆกลับมาแล้วคุณเป็นนายกเนี่ยเราก็อยากจะพิสูจน์นะคะว่าท่านนายกรักชาติหรือท่านนายกรักพ่อท่านนายกเห็นความสำคัญของชาติหรือท่านนายกเห็นความสำคัญของพ่อระหว่างผลประโยชน์ของชาตินายกจะเลือกยังไงตรงนี้จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ดีมากเลยนะคะที่จะทำให้คนไทยเนี่ยยอมรับท่านนายกหรือไม่ว่าท่านนายกนั้นจะเห็นประโยชน์ของชาติเหมือนกับท่านพีระพันธุ์หรือท่านนายกจะปล่อยและสุดท้ายนะคะท่านนายกก็ต้องยอมรับนะคะว่าคนไทยทุกคนรักผืนแผ่นดินไทยเขาไม่รักคนที่ไม่รักผืนแผ่นดินไทยหรอกค่ะระหว่างนะคะความถูกต้องของชาติ กับการอยากได้มา นายกจะเลือกอะไรแต่เคียงข้างอยู่กับด้านใดพวกเรากำลังรอดูอยู่ค่ะ